รีส์มันคือจบสวยอยู่แล้วแต่ว่าอยากเพิ่มแบบหลังจากแต่งงานอ่ะเพิ่มแบบการใช้ชีวิตปกติของเราไปอะไรเงี้ยหลังงานแต่งมันก็สำคัญ
อืม อืม มีลูกไหม
อะไรเงี้ยฮะ
มีลูกไหม
ก็อาจจะไม่มีอัดอัดแบบเลี้ยงรับเขาเรียกว่ารับ
adopt adapt เออ no no
adopt
adopt อะ
รับเลี้ยงเขาเรียกว่ารับเลี้ยงปะเออรับเลี้ยงมาอะไรเงี้ยไม่มี
รับเลี้ยง ไม่มีหรือว่าเลี้ยง Golden Angel
เออก็อาจจะแบบน้องหมา
มีสมาชิกในบ้าน
อะไรเงี้ยเออ
คุณเลี้ยงคุณเลี้ยง
หนังงานแต่งน่า น่าสนใจ
คุณเลี้ยง Golden ใช่ไหมเราเลี้ยงปอมปอม
เอออารมณ์เหรอก็คุณข้างๆคุณข้างๆสำคัญอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าไม่มีเขาเราก็ไม่เห็นภาพอะค่ะ
ใช
หรือไม่มีคู่เล่นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีคำแนะนำจากผู้กำกับอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้หรอกเราต้องมีแบบเพื่อนที่ดีในการร่วมงานอะ
่ ใช
แล้วอะไรดีๆก็จะตามมาเอง
่ อืมเขาก็ช่วยดู
อืม
ผมหน้าผมชุดอะไรอย่างเงี้ย
อืมเช่นกันค่ะพี่หลิงหลิงก็คอยดูผมออมคอยดูหน้าออมแบบพี่หลิงหลิงมีอะไรติดหน้าออมไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบพี่หลิงหลิงออมอ้วนปะอะไรอย่างเงี้ยออมจะถามเขาเป็นประจำว่าแบบแหนมปะแบบมันมันอ้วนปะอะไรอย่างเงี้ยคือจะไม่จะเป็นคนแบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแต่ว่าจะมีแบบจะมีเพื่อน
เออ เออชอบชอบบอกว่าตัวเองอ้วนขึ้นแล้วหลิงก็จะบอกไม่อ้วน <laughs> ให้มั่นใจ
แล้วใช่เขาเป็นคนทำให้เราอะมั่นใจขึ้นในทุกๆด้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งจนเราติดนิสัยแบบอยู่กับพี่หลิงหลิงเราก็แบบอย่างนี้ใส่พี่หลิงหลิงอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่คือเปิดใจตั้งแต่แรกแล้วที่แบบอยู่ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราตั้งเป้าไว้เหมือนกันเหมือนเหมือนกันแล้วก็ไปเป้าหมายนั้นไปด้วยกันใช่
ใช่แล้วก็บอกเหมือนเรามีการถามกันนะว่าแบบเธอชอบให้เราทำอะไรไม่ชอบให้เราทำอะไรแล้วการที่เราทำแบบเนี้ยเธอสบายใจหรือเปล่าแล้วจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรจุดมุ่งหมายของพี่หลิงหลิงคืออะไรสุดท้ายมันก็ไปด้วยกันได้อะคือคำตอบเราตรงกันก็ไปด้วยกัน
อืม หลิงอ่ะไม่เคยรู้อดีตของเขาเลยไม่เคยถามถึงเรื่องอดีต
ใช่
คือเราอ่ะรู้จักกันมาก่อนเพราะว่า acting แต่ว่าไม่เคยถามถึงว่าเอออดีตเป็นยังไง
เออเรารู้จักกันที่ acting class
ใช่ก็คือ
เมื่อห้าปีที่แล้ว
ใช่ถามแค่เรื่องปัจจุบัน
อืมอดีตเป็นยังไงไม่เห็นต้องสนใจเลยค่ะคือสุดท้ายแล้วคนนะปัจจุบันไม่ใช่แค่พี่หลิงหลิงนะแบบต่อให้แบบคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าปัจจุบันเขาดีกับเราจริงใจกับเราเป็นคนที่ดีนิสัยดีอ่ะมันก็แค่นั้น
อืม อืม
good partner จบ
ก็ถ้าใจซ่อนรักกระแสดีก็ไม่แน่นะเราก็อาจจะได้เจอกันอีกหรือเปล่าไม่รู้ เนอะ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นค่ะขอให้กระแสออกมาแบบปังปังๆเลยเราจะได้แบบทำงานด้วยกันอีกอะไรเงี้ยเพราะว่า คือมันไม่ใช่แค่สบายใจที่ทำงานกับเขาแต่มันสนุกด้วยอะไรเงี้ยค่ะอืมก็อยากจะให้ journey นี้มัน ยืดยาวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ
ที่หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อ่ะท่าที่สอง
หมาแมวแมวหมาเออหนึ่งสองสามอ
ค้างไว้หนึ่งสีอง ห้าอ่ะท่าที่สาม
ท่าที่สามอะไรดี นี่หรอ
หนึ่งสองปักจุ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สอง
ท่าที่สี่และ สี่คือ
สลับ
อย่างนี้เลยค่ะ
ออกครับ อ่ะค้างไว้เคาะหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่าที่ห้าครับ
อุ้งอุ้งคืออะไรอ่ะ
แมนแมน คือมันเบื่อแล้วคือมันแมนแมนพี่หนิงหนิงแมนแมนพี่หนิงแมนแมนหนึ่ง
อ่ามองไว้หนึ่ง
ทำเหมือนท่าผู้ชายเตะบอลอะ
หนึ่งสองสาม